เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dave The Diver part ที่ ยี่สิบสาม กันแล้ว วันนี้เราจะมาทำ quest ปลูกสาหร่ายกันต่อนะ เดี๋ยวเราต้องไปให้บัญโชช่วยเนี่ย ให้บัญโชทำอาหารที่ทำมาจากสาหร่ายให้เรา แล้วเราจะเอาไปให้ชาวทะเลกัน เขาจะได้ช่วยเราปลูกสาหร่ายได้ โอเค เรากลับไปที่ร้านซูชิเลย ตอนนี้ยังไม่มี quest หลักเลยนะ ไม่รู้ว่า quest หลักมันหายไปไหนเนี่ย คือครั้งที่แล้วเราไปช่วย Beluga มา แล้ว quest หลักมันก็ไม่มีต่อเลยนะ อาจจะต้องรอพรุ่งนี้เช้า ไม่นี่ใครมาเนี่ย เหมือนจะมีคนท้าชิงคนใหม่หรือเปล่าเนี่ย The Fish Fryer เหรอ คนนี้เป็นนักทอดปลาเหรอ มีคนใหม่มาอีกแล้วนะ สวัสดีทุกท่าน ฉันอยู่จากสถานี ดี เอ็น ซี มาอีกแล้วนะ ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งนะ ฉันวินเซนยาโมกา นี่พวกเขาโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้อีกแล้วเหรอเนี่ย โผล่มารายการ Challenge the Chef อีกแล้วไง ตอนที่แล้วของรายการ Challenge the Chef เนี่ย มีความร้อนแรงเหมือนกับลาวาที่หลอมละลายเลยนะ และนี่ก็เป็นการพัฒนาที่น่าสนใจมาก และในวันนี้ก็มีผู้ท้าชิงคนใหม่มา ฉันขอแนะนำให้รู้จักกับอาริคูเปอร์ เชฟระดับแพลตินัมของ Cook Star และมาจาก United Kingdom ผู้ท้าชิงคนใหม่ หน้าตาคุ้นๆนะ เหมือนว่านายจะไปต่อยตีมากกว่า <laughs> มากกว่าจะเป็นเชฟ นายเนี่ยคงจะเป็นเชฟด้านซูชิที่เอาชนะหวังปังเมื่อการแข่งครั้งที่แล้วได้สินะ ฉันคาดหวังว่าร้านอาหารของนายเนี่ยจะเป็นที่หรูหรากว่านี้นะ แต่เหมือนว่าจะไม่ใช่ ดูเหมือนว่าผู้ท้าชิงของเราเนี่ยจะยั่วยูแชมเปี้ยนแล้วนะ นี่จะเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นมาก และธีมของวันนี้ก็คือ Fry the Sea เป็นอาหารทะเลทอดนะ ทั้งญี่ปุ่นและ United Kingdom เนี่ย ต่างก็มีความนิยมในการทำอาหารประเภททอดเหมือนกัน อาหารของทั้งคู่เนี่ยมีความคล้ายกัน แต่ต่างคนก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง จานของใครจะเป็นจานที่ถูกใจวินเซน เราจะมาตัดสินกัน แล้วคุณเดาได้หรือเปล่าว่าใครจะเป็นคนชนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกน้ำลายไหลแล้วเนี่ย เหมือนครั้งที่แล้วนะ พวกเราจะให้เวลาคุณสองวัน และฉันจะกลับมาในอีกสองวัน ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน แมตช์นี้จะต้องลุกเป็นไฟแน่ และอย่าลืมติดตามเราล่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นใน Challenge the Chef โอเค มีคำท้าทายมาใหม่ เชฟจาก United Kingdom นะคนนี้ เนี่ยมันเป็นแบบตัวจาก Street Fighter ชัดๆเลยอะเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นเรื่องง่ายนะ ปลาทรายแดงทอดแล้วก็กุ้งเสือดำของนายเนี่ย จะต้องชนะได้ง่ายๆแน่เลย ตัวเลือกของฉันน่ะคือปลาประเภทน้ำลึกนะ จะไม่เอาไอ้นี่อ่ะ จะไม่เอาปลาทรายแดงทอดแน่เลย เออทำไมล่ะ ก็ปลาที่นายพูดถึงอ่ะ มันเป็นเมนูที่รู้จักกันดีนะ ฉันไม่อยากจะทำรสชาติที่มันซ้ำกับใครอ่ะ ฉันหยิบมีดทำครัวขึ้นมาเพื่อจะได้สำรวจวัตถุดิบและรสชาติใหม่ๆของทะเลนะ เนื้อปลาสดๆของปลาทะเลน้ำลึกเนี่ย มักจะมีความนุ่มแล้วก็เป็นวุ้นนะ ฉันจะชุบแป้งทอดมันเพื่อเพิ่มรสชาติและเนื้อสัมผัส แต่นายไม่ค่อยคุ้นเคยกับปลาน้ำลึกนี่ แล้วถ้าวินเซนต์ไม่ชอบมันล่ะ นายไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันจะทำอาหารจานทะเลน้ำลึกเนี่ยให้ดีที่สุดเลย วัตถุดิบหลักของวันนี้ก็คือ Cookie cutter shark หรอไอตัวนี้เราเคยเจอแล้วนะ แล้วก็ปลาหมึกแวมไพร์แล้วก็ปลาปลาส่องกล้องเหรอ ปลากล้องเหรอปลากล้องส่องทางไกล ไม่รู้ไม่รู้ชื่อปลาเหมือนกัน สองตัวแรกเราคุ้นดีอยู่แล้วนะแต่อีกตัวไม่แน่ใจเท่าไหร่ นายดูมีความทะเยอทะยานเหมือนกันนะเนี่ย ฉันเชื่อในลางสังหรณ์ของนายนะบัญโชเดี๋ยวฉันจะไปหาวัตถุดิบมาให้ โอเคเรียบร้อยเราเชื่อใจบัญโชอยู่แล้วบัญโชจะทำอะไรเราจัดการให้เราจะไปหาให้เองยังไงบัญโชก็ต้องชนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟเมนูกันเลยดีกว่านะ นี่วันนี้เรามีเนื้ออันนี้ด้วยไอ้เจ้าตัวนี้นะไอ้ตัวที่มันมีเขาเนี่ยวันนี้เราเสิร์ฟเมนูนี้ด้วยเมนูละสามร้อยกว่าบาทเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดร้านกันเลย เปิดร้านเลยครับ วันนี้หวังว่าจะได้เงินเกือบหมื่นนะคือเราจะอัปเกรดชุดใหม่ไงอยากได้ชุดใหม่แล้วในตอนนี้ เดี๋ยวเราช่วยเติมวาซาบิให้ ทำไมมันหมดไวจังวาซาบิอันนี้หมดอย่างไวเลยนะ โอเคทุกคนเสิร์ฟเบียร์ไปนะครับไอคนนี้มันเสิร์ฟค็อกเทลได้อะแต่เหมือนว่าค็อกเทลจะยังไม่มีอะแต่ยังไม่เคยเจอใครสั่งค็อกเทลเลยน่าจะในอนาคตน่าจะมีอยู่ โอเคนี่เดี๋ยวเราช่วยเสิร์ฟอีกแรงหนึ่งเดี๋ยวผมช่วยเสิร์ฟนะครับ ลูกค้านี่เยอะมากเลยอะ ลูกค้าเยอะโคตรๆจะเสิร์ฟทันหรือเปล่าคนตรงนั้น ผมมาเสิร์ฟแล้วครับผมวิ่งช้านิดหน่อยนะโอเคนี่เสิร์ฟเรียบร้อย วาซาบินี่ก็หมดเร็วเหมือนกันเนี่ยหมดอย่างไวเลยเดี๋ยวเราเติมให้อันนี้ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ได้เงินถึงหมื่นแล้วนะเราได้อัปเกรดชุดแล้ว ไม่คิดว่าจะถึงหมื่นแล้วเนี่ย คือแบบมันไม่น่าถึงหมื่นแต่มันก็ถึงหมื่นจนได้นะสงสัยจะได้ติปเยอะโอเคนี่เสิร์ฟเรียบร้อย ได้เงินมาทั้งหมดประมาณหมื่นสองหมื่นสามเลยนะเนี่ยถึงหมื่นสามไหม ไม่น่าถึงนะ โอเคหมื่นสองห้าร้อยก็ยังดีนี่เดี๋ยวเราอัปเกรดชุดได้แล้วตังค์เยอะแล้ว ตอนนี้ cook star เรานี่คือแบบทะลุหลอดเลยเนี่ยแต่เรายังไม่มีรสชาติอาหารที่แบบถึงสองร้อยห้าสิบเลยอะ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ คือเราต้องไปตามหาฉลามใบเลื่อยเยอะๆอะจะได้อัปเกรดได้ขาดอีกแค่เวลเดียวนะต้องตามหาก่อน วันนี้อากาศแจ่มใสเหมือนเดิมครับวันที่ยี่สิบเก้า เหมือนว่าจะมี quest หลักมาแล้วนะตอนแรก quest หลักหายไป ฉันต้องเข้าไปในถ้ำที่มีกระแสน้ำไหลออกมาเพื่อจะเข้าไปเปิดสวิตช์ห้องควบคุมที่สองได้ มันคือที่ไหนอะมันจะมีทางเข้าถ้ำหรือเปล่าเนี่ย วันนี้กระแสน้ำน่าจะเบาลงนะฉันควรจะไปเช็คดู อ๋อไอ้ตรงห้องนั้นมันน่าจะเบาลงแล้วใช่ไหมที่เราเจอนะ แล้วก็นี้ยูโดโทรมา เดี๋ยวก่อนฉันขอเวลาคุยกับนายแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่าอ่ะ นายคือนักข่าวเมื่อตอนนั้นนี่ แล้วนายต้องการความช่วยเหลืออะไรอ่ะ มันจำยูโดไม่ได้เหรอ <laughs> เดฟจำไม่ได้หรือไงเนี่ย ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะคือว่าเจ้านายของฉันน่ะให้โปรเจกต์ใหม่มา ฉันแน่ใจนะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามลำดับ แต่ยังไงก็ตามนะ บอกฉันทีสิว่านายเคยเจอปลาที่มันแบบหน้าตาแปลกๆที่บูโฮหรือเปล่าอ่ะ หมายถึงไอ้ปลานี่หรือเปล่าอ่ะไอ้ฟิตมันนะ ใช่ไหมปลาหน้าตาแปลกๆเราเคยเจออยู่อ่ะที่นั่นมันก็มีปลาหลายแบบนะ และที่นายหมายถึงเนี่ยมันเป็นปลาแบบไหนล่ะ ที่ฉันหมายถึงเนี่ยคือปลาที่แปลกแปลกกว่าปกติอ่ะแปลกมากๆเลยนะ มันเป็นชนิดที่แบบว่าคนไม่เคยพบมาก่อนเลยอ่ะ เราเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง นิตยสารของเรามีอาวุธลับนะ ก็คือ The Fish Radar มันสามารถบอกได้ว่าบูโฮเนี่ยมันยังมีปลาที่ยังไม่ถูกค้นพบอยู่ Weekly Fish ของเราวางแผนที่จะทำรายการใหม่ในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า เราจะเอาปลาที่แบบว่าเป็นปลาสายพันธุ์ใหม่มาโชว์นะ พวกเราเรียกรายการนี้ว่า Catch Them All จับมันให้หมดเลย <laughs> Catch Them All พวกเราจะ research ปลาในวันธรรมดานะ ส่วนนายเนี่ยก็ไปช่วยจับปลาพิเศษให้เราในสุดสัปดาห์ให้หน่อยสิ รายการของพวกเราเนี่ยจะนำเสนอทุกวันจันทร์นะ ทุกวันจันทร์ นายจะให้ฉันไปจับพวกมันนะหรอ ก็ใช่น่ะสิ เพราะว่ามีแค่นายที่เป็นนักดำน้ำที่นี่อ่ะ ฉันนี่ตามความคิดของนายไม่ทันจริงๆเลยนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคือว่าพวกเราต้องเตรียมงานภายในวันจันทร์นี้ ฉันก็เลยอยากให้นายไปจับปลาภายในเย็นวันอาทิตย์ได้หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่านี่มันพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ นี่มันกระทันหันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย งั้นตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ปลาที่เราตรวจพบในเรดาร์สัปดาห์นี้ก็คือ ตัวอะไรเนี่ย ตัวมีเขาเนี่ย มันคือปลานกแก้วอ่ะ ที่มันมีเขาอ่ะ เราไม่เคยเจอนะตัวนี้ เราเคยเจอตัวอื่นอ่ะ ปลานกแก้วมีเขาเหรอ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ แล้วมันเนี่ยเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับซากเรือด้วยนะ นี่คือทั้งหมดที่ฉันตรวจจับได้อะเออแล้วก็ฉันจะให้เครื่องติดตามปลากับนายนะ ถ้ามีฟิตมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ มันจะสั่นแล้วก็มีเสียง ไม่ต้องแปลกใจไปหรอกนะ นายลองเดาดูสิว่าไอ้เครื่องนี้มันทำอะไรได้บ้าง ไอ้เครื่องนี้มันจะช่วยทำให้นายเห็นข้อมูลปลาทั้งหมดเลยนะ ในตอนที่นายกำลังดำน้ำอยู่เนี่ย นายสามารถดูเกรดปลาจำนวนปลาในฟาร์มแล้วก็ในร้านได้ด้วยนะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะเลย แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ คือฉันยังไม่ได้ลิงก์อะไรกับอุปกรณ์เลยนะ นายนี่มันช่างไร้เดียงสาจริงๆเลยนะ แต่ยังไงก็ตามนะ ขอให้โชคดีแล้วกัน นายมีเวลาถึงวันอาทิตย์นะ ก็คือพรุ่งนี้ตอนเย็นอ่ะ นี่มันงานกระทันหันมากเลยนะเนี่ย แต่เรามาคิดดูแล้วอ่ะ ฉันเคยเห็นซากเรือนี้มาก่อนนะ โอเค เราต้องไปจับปลาตัวนี้มานะ แต่ขอดูตัวนี้เราก่อน โตหรือยังตอนนี้ ทำความสะอาดห้องน้ำก่อน แล้วก็หิวข้าวนิดหน่อยนะ โอเค อันนี้ให้อาหารก่อน เดี๋ยวตอนเย็นวันพรุ่งนี้เราต้องไปตามหาปลานะ ปลาฟิตมัน อยู่แถวซากเรือ มันน่าจะมีจุดแท็กบอกอยู่แหละ เราน่าจะแบบหาไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ปลาเราก็ใกล้โตแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเท่านั้น เรามั่นใจ ตอนนี้มันกี่หลอดแล้วอะมันแบบ มันเกินครึ่งหลอดมาแล้วนะ อันนี้กดคุยด้วย นี่เกือบเต็มแล้ว อีกสองวันน่าจะกลายพันธุ์และปลาเรา แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มก่อน วันนี้รู้สึกว่าได้ quest ข้างบนเยอะมาก ยังไม่ได้ลงน้ำสักทีเนี่ย เออ แล้วก็วันนี้ได้ไข่มาโอเค อันนี้ด้วยเก็บด้วย นี่ข้าวเราเริ่มโตแล้ว เก็บวัชพืช รู้สึกว่าดินเราจะดีมากเลยนะเนี่ยวันนี้ ดินเราเต็มหลอดเลยด้านเนี้ย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นเร่งโตไปแล้วกันนะ อันนี้ แล้วก็ปรับสภาพดินหนึ่งอัน อันนี้ โอเคเรียบร้อย เร่งโตเราจะใส่เป็นอันนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็อันนี้ปรับสภาพดินให้มันดีขึ้น บอกเลยว่าพืชเรานี่แบบคุณภาพเยี่ยมเลยนะ โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วไปแล้วนะออโต้เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เออเราต้องไป fish farm ป่ะเดี๋ยวไปเช็ค fish farm สักหน่อยนะตอนนี้น่าจะตันแล้วมั้ง fish farm นี่คือแบบปลาน่าจะแน่นแล้วอะเดี๋ยวเราไปเช็คดูสักหน่อย ปลาแน่นหรือยัง fish farm ของเรา อันนี้เอ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ ปลาแน่นแล้วนะโหแล้วอะไรเต็มเลยเนี่ยอุ้ยสิบสองตัวเลยเหรออันนี้สิบหกเลยอะปลาปักเป้าสิบแปด มันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ส่งไปร้านอาหารเราบ้างนะอันนี้สามตัว อันนี้มีกี่ตัวอันนี้มีสี่ตัวอ่ะส่งไป แล้วก็อันนี้ปลาปักเป้าเราต้องส่งไปเพิ่มนะเอาสักแปดตัวแล้วกัน มันเยอะเกินไปเนี่ย โอเคเท่านี้ก็ไม่แน่นแหละ ปลาเยอะมาก <laughs> ปลาเยอะแบบมหาศาลเลยอะวันนี้ฉลามยังเยอะ อ๋อมันแบบได้ดาวไม่เท่ากันด้วยเหรอ อันนี้เราส่งไปสี่เลยนะสามดาวเนี่ย แล้วก็ส่งตัวธรรมดาไปอีกสอง โอเคเรียบร้อย ตัวโคตรใหญ่เลยฉลามที่นี่ โอเคเจ็ดสิบเปอร์ยังไม่แน่นมากนะ แล้วก็ตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้มี megamouth เยอะจัง มีสิบตัวเลยเหรอ แล้วก็อันนี้ ส่งไปสองตัว แล้วก็ส่งสองดาวไปหนึ่งตัว แน่นไหมยังแน่นอยู่เลยอะ่ะเดี๋ยวเราส่งตัวนี้เพิ่มดีกว่านะสองตัว เออยังแน่นอยู่นิดหน่อย megamouth แล้วกันสองตัว โอเคไม่แน่นแหละ นี่คือแบบปลาเยอะจริง แล้วก็ตรงนี้ปลาใหม่ของเรา เรารู้สึกว่าบางตัวนี่มันไม่จำเป็นต้องใช้นะไอตัวนี้ไม่ต้องใช้หรอกมั้ยไอตัวนี้เราทิ้งไปละกันนะไอที่ไม่ใช่ปลาฉลามเนี่ย เราจะเก็บไว้แค่ตัวใหญ่ๆก็พอแล้ว อันนี้ส่งไปแล้วก็อันนี้ส่งไป เราจะเก็บไว้แค่สี่ตัวนี้พอ เออแต่นี่มันเจ็ดสิบสองเปอร์เลยเหรอ ทำไมมันแน่นจังเลยอะสงสัยปลาตัวใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มีปลาบ๊อบปลาหมึก เราต้องเก็บไว้บ้างนะตรงนี้อะตรงนี้เก็บไว้ก็ได้มั้งคือมันแบบไม่ค่อยล้นนะ แล้วก็ตรงนี้น้ำลึกไหนดูสิมีกุ้งเยอะจังอะ กุ้งโคตรเยอะเลยอะเจ็ดสิบเก้าเปอร์แล้วนะ เออถ้างั้นเราต้องส่งกุ้งไปบ้างแล้วแหละขายกุ้งไปเลยเก้าตัว แล้วก็ตัวธรรมดาอีกหนึ่งตัว โอเคเรียบร้อยไม่แน่นแหละ โอเคไปแล้วนะออโต้ไว้เจอกันนะ วุ่นทั้งวันเลย รู้สึก quest เยอะมากเลยนะ นี่อยู่ข้างบนมาแบบหลายสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปธรรมดาดีกว่านะเพื่อเราเจอปลามาลินไงจะไปหาจับด้วยเดี๋ยวอีกสองวันจะมีอีเวนต์มา ตรงนี้จะมีปลามาลินหรือเปล่าเราลืมดูของเลยนะเนี่ย ลืมดูของที่ครบบ้าเลยอะลืมบ่อยมากช่วงนี้ เฮ้ยนี่ปลาทูน่าเต็มเลย จับไปดีไหมเนี่ยแต่เราอยากหาปลามาลินก่อนนะ จับไปก็ได้มั้งเดี๋ยวเรายิงทูน่าเลยละกันนะ โอเคเรียบร้อยแล้วยิงตั้งนานกว่าจะตาย <laughs> ยิงโคตรนานเลยนะเราใช้ไปยี่สิบลูกอะยิงอย่างเยอะเลย แล้วก็อันนี้มีปืนอยู่ปืนอะไรอะ เอออันนี้มันแรงนะไม่ติดพิษ อันนี้มันแรงเพิ่มหนึ่งเก็บไปก็ได้มั้งโอเคเรียบร้อย แล้วก็เติมออกซิเจนสักหน่อย เดี๋ยวเราหาปลามาลินก่อนถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราจะลงแหละ แถวนี้มีปลามาลินหรือเปล่า เฮ้ยนี่อะไรอะ เหมือนจะเจอ quest เหรอ เฮ้ยนี่ปลาวาฬนี่ไอครั้งที่แล้วที่เราถ่ายรูปหรือเปล่าเนี่ย นี่มันวาฬหลังค่อมที่ฉันเคยเจอมาก่อนนี่ ฉันควรจะถ่ายรูปไว้นะนี่มัน quest ครั้งที่แล้วเลยนี่ที่เราถ่ายพลาดไปนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้เราจะต้องไม่พลาด ต้องรอมันพ่นน้ำนะไอตัวเล็กอะมาแล้วมาแล้ว เออนี่เรียบร้อยได้ไหมโอเคได้เรียบร้อยนะ โอเครอบนี้ได้สักทีครั้งที่แล้วเคยถ่ายพลาดไปเฮ้ยนี่ปลาเหรอ เอานี้มันฟิตมันนี่ มันไม่ได้มาตอนกลางคืนแล้วเนี่ยปลาตัวนี้ นี่แหละปลาที่ฉันต้องการอะเดฟเราต้องจับมาเหรอเอ้ยเอ้ย สงสัยต้องจับมาจริงด้วย ก็นึกว่าแค่ถ่ายภาพ ไอ้ยิงไม่เห็นเข้าเลย ไอ้ยิงไม่ได้ทำไงอะ เราต้องทำไงอะมันจับไม่ได้อะ ต้องเข้าใกล้เหรอทำไงเนี่ย ทำอะไรได้หรือเปล่าตีตีโดนไหม ตีก็ไม่ได้ ทำไงเนี่ยปลาตัวนี้ ยิงไม่เข้าทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อตีได้ตีได้ตีใกล้ๆได้อยู่นะ อ๋อนี่ไงชั่วโมงยิงได้เหมือนกันแล้วทำไมเอาปืนยิงไม่เข้าอ่ะ ไหนปืนยิงไม่เข้าแต่ชั่วโมงจ่อๆได้อยู่นะเมื่อกี้เรายิงโดนอยู่อ่ะ อ๋อยิงหัวไม่ได้มันต้องยิงหลังนะเหมือนว่าหัวมันแข็งเกินอ่ะ นี่ยิงหลังได้เรียบร้อยสตันแล้ว ขอจับหน่อยนะจับได้ปะไปจับหน่อยจับไม่ได้ ไม่ทำไมจับไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้มันเหมือนติดบั๊กนะพุ่งมาเร็วพุ่งมาเร็ว เออนี่ โดนเต็มๆเลย <laughs> จะหลบสักหน่อยโอเคได้แล้ว นี่ไงได้แล้วมันจะได้ฟิตมันมาแล้วนะแล้วก็จะเก็บมันไปให้ยูโดแล้วเก็บไปทั้งตัวแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวตอนนี้เราว่าเราขึ้นเลยละกันนะเดี๋ยวเราจะลงไปหมู่บ้านชายทะเลเลย เราไม่ว่ายลงไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่าลืมอัปเกรดชุดได้ไงไม่ใช่อะไรหรอกลืมทุกอย่างอะลืมซื้อของครบบ้าก็ลืม ลืมทุกอย่างเลยเรา โอเคขึ้นมาเรียบร้อยอันนี้มาน้ำเรานะเก็บไว้นี่เก็บไว้ให้หมดเลยเราจะไม่เอาไปเสิร์ฟลูกค้าหรอกจะเก็บไว้ โอเคแล้วก็อันนี้ยูโดโทรมาเหมือนว่านายจะถ่ายภาพดีๆมาได้นะฉันขอดูหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ นี่มันวาฬหลังค่อมนี่ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่มากเลยอะแล้วมันก็ขึ้นชื่อเรื่องรักครอบครัวด้วยนะ ฉันจะเอารูปนี้ไปใช้นะฉันมั่นใจว่าคนอ่านเนี่ยจะต้องชอบมัน โอเคเรียบร้อยได้เงินมาห้าร้อยห้าสิบบาท และไอ้ quest ที่เราจับปลาฟิตมันมาอ๋อนี่ไงมีต่อ เหมือนว่านายจะเอาปลาฟิตมันมาได้เหรอ ปลานกแก้วที่มีเขานะ คนอ่านจะต้องคลั่งไคล้มากๆแน่ๆฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่า magazine ของเราเนี่ยจะขายได้กี่ฉบับถ้าเราไปเผยแพร่วันจันทร์ตอนเช้านี้อ่ะ ถ้าเสร็จงานนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวฉันเอาเงินมาให้นายนะ ทำงานให้ดีต่อไปล่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนจะมีอะไรมาใหม่ด้วยอ่ะ อันนี้เหรออ๋อนี่ไงมี quest นะ เดี๋ยวเราจะได้เงินด้วยนะคือเราไปจับปลาเราก็จะได้เงินด้วย เราได้อาชีพเสริมแล้วแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราขออัปเกรดชุดก่อน อันนี้อัปเกรดชุด หกพันหกร้อย อัปเกรดไปเลย แล้วก็เหลือเงิน ห้าพัน ไม่มีตังค์ซื้ออะไรแล้วเนี่ยซื้ออะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอดู shop หน่อยสิ ซื้อบูทแล้วกันนะแล้วก็เอาเป็น เน็ตแล้วกันโอเคเรียบร้อย ได้เวลาลงแล้วตอนนี้ไปหมู่บ้านชาวทะเลเลย เออเราลืมคุยกับบัญโชหรือเปล่าอ่ะใช่ไหม เหมือนว่าเราจะลืมคุยกับบัญโชนะว่าให้บัญโชช่วยในการทำไอ้สาหร่ายอ่ะ ใช่จริงด้วย ไม่มี quest ทำไม่ได้เนี่ยมันต้องไปคุยกับบัญโชก่อนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนซิว่าเรามี quest อะไรในตอนนี้ ถ้ามี quest ตอนนี้ก็คือให้เราไปตรงไอ้นี่นะกระแสน้ำโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกระแสน้ำเลย ลืมคุยกับบัญโชเลยมัวแต่ทำอย่างอื่นไงคือแบบ quest มันเยอะมากเลยนะตอนนี้ quest เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเราต้องลงไปตรงกระแสน้ำนะที่เราเจอ กระแสน้ำด้านล่างซ้าย รอบนี้จะเจอปลาอะไรหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไอปลาตัวนี้เราต้องจับแล้วแหละจับเป็นได้หรือเปล่าอ่ะลองดูแล้วกันนะ เราจับเป็นหน่อยได้หรือเปล่า อันนี้อ่ะมาติดกับหน่อยได้ไหม เฮ้ยได้ได้ได้ใช้โดรนเลยละกันนี่จับเป็นจับเป็น ได้แบบเกรดพรีเมียมเลยแต่เราเกือบตายเนี่ย เกือบตายเลยเรามันตีโคตรแรงอ่ะ มันตีแป๊บเดียวเกือบตายเลยจากเลือดเราสามร้อยเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวเลย ตรงนี้มีปืนด้วยเดี๋ยวเก็บก่อนปืนอะไรอ่ะ อัปเกรดปืนเหรออันนี้แรงขึ้นสามสี่โอเคก็ยังดีนะ แล้วก็แถวนี้มีออกซิเจนเติมให้เราหรือเปล่าอ่ะจะตายอยู่แล้วเนี่ย ผมจะตายแล้วครับขอออกซิเจนหน่อย หาออกซิเจนโดยเร็วเลยไปตรงนี้มี แล้วก็ตรงนี้กระแสน้ำเบาลงแล้วใช่ไหม เบาไหมเบาไหม มันดูไม่ค่อยเบาเท่าไหร่เลยอ่ะ นี่จะต้องเป็นทางเข้าสวิตช์ที่สองแน่เลย แต่ว่ากระแสน้ำมันแรงเกินไปอ่ะ ฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ย เข้าไม่ได้เหรอมีบูธนะ เฮ้ย Beluga ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจะเข้ายังไง Beluga ช่วยเรานี่เองนี่มัน Beluga นี่ มาทำอะไรที่นี่อ่ะที่นี่มันอันตรายนะกลับไปบ้านเลยนะ ไม่ยอมกลับ มันจะให้เราขี่เนี่ย เราอยากขี่มานานแล้ว นี่นายจะให้ฉันขี่นายไปเหรอ Beluga น่าจะว่ายทวนกระแสน้ำได้นะ เจ้าหนูนายจะไหวไหมเนี่ย ไหวแหละ ขอขี่หน่อย จะไม่ไหวเพราะน้ำหนักตัวหรือเปล่า <laughs> ตัวเราก็ไม่เบาๆแล้วเนี่ย เฮ้ยดูท่าขี่ด้วย ฉันควรจะจับตรงนี้ไว้ เออเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน <laughs> มันไปเลยมันไม่สนใจ Beluga บอก โอเคเข้ามาได้เรียบร้อยนะ เราจะต้องขี่ Beluga เพื่อทลายกำแพงข้ามไป กด control เหรอ อ๋อนี่ไง control กระแทกได้ Beluga Beluga ในที่สุดเราก็ได้ขี่ Beluga จริงด้วยหูน้ำโคตรแรงอะ Beluga ยังดูไม่ค่อยไหวเลยนะเนี่ย น้ำแรงมาก มันเร่ง speed ได้หรือเปล่าอ่ะ มีเลือดด้วยนะ เราต้องห้ามโดน เฮ้ย Beluga จะหลุด map แล้วเนี่ย มันจะหลุด map เอาไหมเนี่ย ต้องข้ามต้องข้ามต้องกระแทกตัวหน่อย อ่ะกระแทกตัว จะได้ขึ้นเร็วๆหน่อย เฮ้ยตรงนี้มีกุ้งด้วยอ่ะ กุ้งตัวโคตรใหญ่เลย จับได้หรือเปล่าอ่ะ เอาเก็บได้ด้วยเหรอ อ๋อมันเพิ่มเลือดนะ อันนี้กระแทก กระแทกให้หมดเลยนี่ Beluga โคตรแข็งแรง กระแทกน้ำแข็งแตกหมดอ่ะ โคตรแข็งแรงเลย กระแทกไปเอาไม่โดน กระแทกเออนี่ กระแทกนี่โคตรแรง หัวที่แทบแตก Beluga บอก อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อมันปล่อยปืนเนาะให้มันยิงแล้วหลบหลบ ไม่โดนเราบอกเลย ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก หลบได้หลบได้ มันดูมีอุปสรรคเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย หลบได้หลบได้ กระแทกตัวหลบ นี่กระแทกตัวหลบ มีกุ้งด้วย กุ้งมันกินเพิ่มเลือดนะ แต่ตอนนี้เลือดไม่ลด เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยโหเกือบโดน เจ็บตูด Beluga แล้วเนี่ย <laughs> ตรงนี้กระแทก อันนี้โอเคเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ อย่าตามมา อย่าตามมา อันนี้กระแทก ข้างหน้ามีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยหลบหลบหลบนี่จุกจุก Beluga เราโหดอยู่แล้ว จุกจุก เฮ้ยแมงกะพรุนเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหลบได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ หมุนตัวหลบ หมุนตัวหลบได้ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเลย เฮ้ยตรงนี้มีกุ้ง กินกุ้งก่อน โอเคเรียบร้อย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด อันนี้มันกระแทกได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้น้ำแข็งเนี่ย อาจจะได้นะ อันนี้กระแทกโอเค ไม่ได้จะสุดทางเนี่ย เฮ้ยกระแทกนี่ เฮ้ยนี่บอสเหรอ หมายว่าเราจะเจอบอส ขี่ Beluga สู้หรือเปล่าอ่ะ นี่มันแม่ของแมงกะพรุนหรือไงเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ ต้องขี่ Beluga สู้แน่ๆเลย ทำอะไรไหมอะ โอ้โหบอส <laughs> ชัดเจนเลยบอส phantom แมงกะพรุน phantom นะ ได้เวลามันแล้วสิขี่ Beluga สู้ ไม่นะพวกเราไม่ได้มาเพื่อล่าปลาตัวเล็กๆอ่ะแต่นี่มันมันมันเล็กตรงไหนเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย เหมือนว่าตอนนี้มันกำลังโกรธอยู่อ่ะ ฉันควรทำให้มันใจเย็นลง สถานการณ์แบบนี้อ่ะฉันไม่สามารถใช้อาวุธได้ แล้วทำไงอ่ะ กระแทกเหรอกระแทกได้ไหม กระแทกชนได้ไหมอุ้ยโดนโดนอุ้ยโดนสองทีติดเลย Beluga เราจะตายเอา ทำไงอ่ะ เราจะสู้ยังไงเนี่ยเฮ้ยโดนดันโดนดัน เราไม่รู้ต้องสู้ยังไงนะลองกระแทกดูแล้วกัน กระแทกกระแทกขอกระแทกสักทีหนึ่งโดนไหมไม่เห็นโดนเลย โดนไหมเนี่ย กระแทกนี่เรียบร้อยโดนโดน สงบลงไหม อย่าอย่าเข้ามาใกล้ โอ้แมงกะพรุนอย่างเยอะเลย ลูกมันเนี่ยอย่างเยอะเลย หลบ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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโดนเราเฮ้ยมันลืมตาแล้ว ตอนลืมตาต้องกระแทกใส่ตานะ เฮ้ยโดน Beluga จะตายแล้ว เฮ้ยโดนเอาตายเลย Beluga เรา เอาไม่เอาไม่ เรามาสู้กันใหม่เจ้าแมงกะพรุน phantom รอบนี้เรารู้ trick แล้ว เราจะไม่ตายง่ายๆโอเคโอเคมันดันแล้วเราต้องกระแทกตอนมันลืมตา มามาเราเข้าไปใกล้ๆโอเคหลบดีๆหลบดีๆ เฮ้ยเฮ้ยโดนเลย เฮ้ยโอ้โดนอีกแล้ว โดนสองทีติดเลยเฮ้ยตรงนี้มีกุ้งอะเนี่ยตรงด้านขวามีกุ้งนะเติมเลือดเลยละกัน ตรงนี้มีกุ้งอยู่อ่ะเติมเลือดเติมเลือด เลือดเต็มแล้วครับตอนนี้ มีกุ้งเพิ่มอีกหรือเปล่าอ่ะ ต้องเก็บกุ้งไปเยอะๆนะ หลบหลบหลบ มันแบบมันยิงระเบิดใกล้เกินอ่ะแล้วแบบเข้าไปยากมากเลยนะโอเคอันนี้มันยิงข้างบนเราต้องหลบลงข้างล่าง กระแทกนี่เรียบร้อย ต้องหลบดีๆต้องหลบดีๆมีกุ้งอีกหรือเปล่าเอาไว้เติมเลือด เหมือนจะไม่มีกุ้งแล้วมีแค่สองตัว โอเคหลบได้หลบได้ แมงกะพรุนก็เยอะเหลือเกินนะ โอเคมันลืมตาแล้ว ต้องหาจังหวะเข้าไปใกล้ๆ มันยิงล่างแล้วก็ยิงบน เออเอ้ยไม่โดน เอ้ยโอเคเรียบร้อย โอเคมันหนีไปแล้วนะ สู้ได้ไงเนี่ย Beluga เรา โชคดีไปเหมือนว่ามันจะหนีไปแล้ว แล้วก็ทิ้งหนวดไปด้วยเนี่ยมีทางเข้าด้วยนะตรงนี้ ประตูด้านหลังนี้เปิดขึ้นมา ฉันว่าต้องไปทางนี้แหละ โอเค แล้วอันนี้เก็บได้ไหมเก็บได้นะ เก็บได้สองรอบเลยเหรอ โอเคได้สองรอบเลย แล้วก็ตรงนี้เข้าไปข้างใน จะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่า แต่ขอขี่ Beluga ไปยาวๆเลย รู้สึกปลอดภัยเอาไม่ขี่แล้วเหรอ อดขี่เลย นี่จะต้องเป็นสวิตช์แน่ๆเลยอะ ฉันควรจะเปิดใช้งานมาหรือเปล่าเนี่ย เปิดง่ายใช่ไหม รอบนี้ไม่มี puzzle ใช่ไหม สับได้เลยใช่ไหม น่าจะสับได้เลยนะ นี่เปิดทำงานแล้ว ดีหน่อยไม่มี puzzle นึกว่าจะต้องเล่น puzzle ต่อ สวิตช์ที่สองเปิดทำงานเรียบร้อย เหลืออีกสวิตช์เดียวเท่านั้นนะตอนนี้เราจะได้ลงโซนข้างล่างแล้วแต่ต้องมีชุดก่อนด้วย เอ้ยหรือว่ามันน้ำมันค่อยๆอุ่นขึ้นหรอ ไม่ใช่อุ่นขึ้นดีหมายถึงว่ามันค่อยๆแบบหายร้อนนะ ฉันได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานอยู่ข้างนอกอะ ทางลัดกลับบ้าน ประตูตรงนั้นมันเปิดขึ้นมา อาจจะพาไปยังข้างนอกได้นะ โอเค Beluga ตามมาเร็ว ขี่ได้ไหม ตามมาเร็ว เออ โอเค ขี่หลังได้นะ เอ้า ไม่ได้เหรอ ไม่ให้ขี่หลังแล้ว แล้วมันจะไม่ไปกับเราเหรอ กลับบ้านได้แล้ว Beluga เดี๋ยว เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายอีกเนี่ย เดี๋ยวโดนปลาหมึกอีกแล้วแบบป่วยเลย แม้ว่าตอนนี้จะรู้สึกร้อนน้อยลงกว่าเมื่อก่อนนะ บางทีอาจจะสามารถลงไปข้างล่างได้แล้ว จริงหรือเปล่า ลงไปข้างล่างได้เหรอ แปลว่าไอ้สวิตช์อันที่สามนี้ต้องลงข้างล่างไปนะ แต่ตอนนี้เราได้เวลาขึ้นแล้วแหละ เฮ้ยตรงนี้มีปลาหมึก ปลาหมึก แล้วมันเข้ามาโจมตีเราเลยเนี่ย เฮ้ยติดพิษเลย อย่านะ ไอ้นี่มันจะสู้กับเราใช่ไหม ยิงทิ้งเลยนะ มาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อย จะหนีไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดน มันมีแอบกำแพงแล้วแบบพ่นพิษใส่ด้วย จะหนีไปไหน ว่ายเร็วจริงๆเลย ตัวนี้ก็บังอีก นี่โดนไปสองนัดซะ แล้วก็ตามด้วยฉมวก เฮ้ย เออเอาไม่โดนหรอ เราจะตายก่อนไหมเนี่ย เออ เราจับนี่ไหม เราใช้อันนี้จับมันก็ได้มั้ง เนี่ย อันเนี้ย นี่เราวางไว้ ล่อมันล่อมัน เฮ้ย มานี่ จะไปไหน เออ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เออ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปโดนจับแน่ โดนจับยัง โดนไหมโดนไหม เออ นี่เรียบร้อย จับเป็นครับจับเป็น โอเค ได้สามดาวเลยนะ เพราะมันไม่ตาย เดี๋ยวเราขึ้นเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่าเลือดเราจะน้อยอีกแล้วเนี่ย โดนบ่อยเหลือเกิน damage เนี่ย โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ quest ที่ต้องไปปลูกสาหร่ายนี้สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะ คือเราลืมอะลืมปลูกสาหร่ายเลยต้องไปคุยกับบัญโชเนี่ย ลืมอีกแล้ว แต่ไว้ค่อยครั้งหน้าแล้วกันนะ เฮ้ยแล้วก็ตอนนี้ปลาของเรามันโตแล้วด้วย มันกลายเป็น Beluga เหรอ ทำไมตัวแบบนี้อ่ะ เหมือน Beluga เลยอ่ะ โตมากลายเป็น Beluga ได้ไง <laughs> ไม่เข้าใจ โอเค แต่คิดว่าเดี๋ยวใน part part นี้เราจะพอไปแค่นี้ก่อนละกันนะ คือเดี๋ยวเข้ามาต่อกันใหม่ใน part หน้า part หน้าก็เดี๋ยวจะไปปลูกสาหร่าย จะพยายามไม่ลืมนะ แต่อาจจะลืม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอาจจะลืม แล้วก็จะลงไปตรงโซนน้ำร้อนด้วย จะไปเปิดสวิตช์ที่สามนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย